สามครับ เราจะเริ่มจากด้านหลัง กำแพงหลังสุด ของนครวัด และจะเวียนไปทางขวา เมื่อกี้หนึ่งสองเราเวียนมา ขวาเวียนมาเราจะออกมาทาง รอบหนึ่งพอดี นี่ด้านหลังสุดของ ตัว โดมตัวนี้ สึกกร่อนไปมากครับ นี่รูป ทับหลังนี่ แกะสลักเป็นรูป ยกสิ โอ้ เหลือจะ เราจะมาเดินในระเบียง เพราะคาดว่าข้างนอกแดดส่องพอดี อันนี้อะไรเอ่ย ที่แท่นแท่นที่วลึงหรือเปล่า พระพุทธรูป ไม่มีเศียรแล้ว อันนี้เป็น ด้านซ้ายมือถ้าเผื่อมองเข้ามาของปราสาท ซึ่งเราเดินรอบอ้อมขวา เดินเวียนขวา ส่วนนั้นจะเป็นหออะไรก็ไม่ทราบได้ แล้วเราก็เดินมาถึงด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวจะได้กรอบแล้ว ทางออกแล้ว เราอยู่ชั้นหนึ่งเราต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง เดินไปเดินมา กลับออกทางเข้า เดี๋ยวเดินอ้อมไป นี่ทางขึ้นอีกด้านด้านหน้า มีภาพแกะสลัก ที่ยังเหลือลงเหลือความสมบูรณ์ อันนี้มีจารึกภาษาขอมไว้ด้วย ภาษามคธหรือเปล่า อันเดียวกับภาษามคธหรือเปล่า